สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่หนึ่งเลยนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ เป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อคืนนอนหลับสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องของคำสันธานต่อจากเมื่อวานกันค่ะ เมื่อวานครูได้ฝากให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนเรื่องของคำสันธาน จากการที่เราได้เรียนเรื่องคำสันธานเป็นพื้นฐานไปแล้ว เรามาทบทวนกันเลยค่ะ คำสันธานที่เราได้เรียนไป นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าคำสันธานเป็นอย่างไร คำสันธานก็คือคำที่เรานำมาใช้เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค และเชื่อมข้อความกับข้อความ เชื่อมเพื่ออะไร เพื่อให้ประโยคหรือข้อความนั้นมีเนื้อหาต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกัน ทำให้ประโยคหรือข้อความนั้นเกิดความสมบูรณ์และภาษาสละสลวยขึ้นค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะพอจำได้นะคะ เรามาดูชนิดของคำสันธานกัน ชนิดของคำสันธานนักเรียนคงทราบแล้วว่าแบ่งเป็นสี่ชนิด ได้แก่ หนึ่ง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน สอง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน สาม คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และ สี่ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนชนิดของคำสันธานสองชนิดแรกกันก่อนนะคะ ชนิดแรกคือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน ลักษณะของประโยคชนิดนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คำสันธานชนิดนี้ได้แก่คำว่า กับ และ ทั้ง ครั้น จึง พอก็ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ พาราดอนและแทมมี่เป็นนักกีฬาที่มีความสามารถ คำว่าและเป็นคำสันธาน ประโยคที่สอง พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ฝูงนกก็บินกลับรัง พอก็เป็นคำสันธานค่ะ ดูชนิดต่อไปกันเลยค่ะ ชนิดที่สอง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน คำสันธานชนิดนี้เป็นการบอกว่าประธานในประโยคไม่ไปในทิศทางเดียวกัน คำสันธานชนิดนี้ได้แก่คำว่า แต่ ถึงก็ กว่าก็ แต่ทว่า มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคแรก สังคมมุ่งพัฒนาด้านวัตถุ แต่ด้านจิตใจขาดการสนใจ คำว่าแต่เป็นคำสันธานค่ะ ประโยคที่สอง ถึงฉันจะลำบาก ฉันก็ไม่ยอมทำชั่วเด็ดขาด ถึงก็เป็นคำสันธานเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้าง ยากไหมคะนักเรียน ครูหวังว่าคงจะไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ขอให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูคิดว่าเราคงจะเรียนกันเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยนักเรียนก็ถามครูได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้ากลุ่มนะคะ พูดคุยกันเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ